กลุ่มเอาโลด
พี่ช้าๆเลยพี่ช้า
ตอนนั้นมันมีแค่แค่คันเดียวที่ที่ขับเข้าไปมันมีแค่คันเดียว นอกนั้นก็ยังไม่มีใครจะต้องไปเปิดกล้องยืนยันอีกที
แต่ไปบ้านเลย
ไปวัดหนองตะแบกครับ บอกเพื่อนไปวัดไหนบอกเพื่อน
เชื่อเชื่อเรื่องเราไปไปชี้ที่เกิดเหตุ
ครับ
ต่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปส่งไปบ้านผมได้ใช่ไหม
เนี่ยตาต้องสนุกนะ
มันไม่ได้ออกเงินสดเนี่ย ญาติญาตินายกมันจบมั้ง
ก็พูดละ แล้วว่าจะค้นหมาก็ไม่เห็นครับมันเป็น
เดี๋ยวจะไปถูกรถผมเดี๋ยวไปถูกรถกันที่ว่ากันนี่เหยียบ
ไม่ใช่รถ เพราะรถเรารั่วแหละ
เลยนะครับ รับรองนะครับร่าง
ออกตรงกลาง วิ่งเขาเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยวัน
แต่อยู่ระยะที่ว่าไอ้บ่บ่ได้เบิ่ง
อยู่กับยายแล้วได้ลูกก็วิ่งออกไปเล่นก็ไปจับมาจับมาแล้วก็ เผลอแป๊บเดียว ก็เห็นรถคันนั้นวิ่งเข้ามาอยู่
วิ่งวิ่งเข้ามาทำไมเติมมัน
เขามากลับรถหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่ได้สังเกต ออกมากลับ
แต่ตอนนี้มันกลับไม่ได้
อยู่เขาก็เอามาส่งโรงพยาบาลอยู่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาเหยียบอีก อืม
แต่ฉันฉันปกติฉันจะ
รถมาค่อย
วิ่งมาก็วิ่งเกียร์สองนี่แหละ เออ ปกติผมก็วิ่งโค้งของผมทุกวัน
เป็นไหม
ไม่เห็นไม่
ไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่เห็น
ไม่ยินเสียงก๊อบเสียงก๊อบเสียงอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย อย่างนั้นผมไปผมก็ไป เอากระติกมาจะซื้อน้ำมันก็ พอดีเขาเห็นเด็กอยู่ทางนี้
แล้วใครเอาไปส่งน้ำไปส่งเอง
เอาไปส่งเอง
ตอนนี้เด็ก
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
นิ่งเลย
พอขึ้นรถได้ผมก็
นิ่งเลย
ไปเลย